สวัสดีคนดูทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้วันที่ 10 เดือน 9 นะครับ RUST นะครับ เกม RUST นะ เดี๋ยวผมมา test ให้ดูนะครับผม ก็เราอัปเดตมาตัวใหม่นะครับ ตัวเก่าหลายคนใช้กันไม่ค่อยได้นะครับ หรือใช้แล้วปืนไม่ตรงกันเดี๋ยวเรามาดูวันนี้กันดีกว่านะครับ อันนี้เป็น AK แบบโพโลนะครับ นี่นะครับเกาะกลุ่มเป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ดูที่ลายกระสุนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมเอาปืนต่อไปเอาปืนอะไรเดีย หาคนดู เดี๋ยวสักครู่นะครับ เอาเป็นปืน ผมหามัน เอาเป็น LR แล้วกัน LR 300แล้วนะครับ เพราะว่าคนก็ชอบเล่นกันอยู่ เอาเป็น LR 300แล้วกัน เอาเป็นโทโร่เหมือนเดิม เนาะ อันนี้ผมยังไม่ได้ setting เลยนะ พอดีผมเพิ่งลงวิดีโอใหม่นะครับ ช่วงนี้อาจจะเห็นว่าผมหายไปนะ ไม่ต้องตกใจ คือผมไม่สบายนะครับ เสียงผมยังอุ้ยอุ้ยอยู่นะครับ มา ประมาณนี้เลยนะครับผม นี่ก็กลุ่มชัดเจนนะครับ เห็นลายกระสุนไหม นี่ผมเปิดให้มันเห็นจุดด้วยนะครับ โอเค ปืนต่อไปเดี๋ยวผมเทสเป็นพวกปืนใหญ่ให้ดูแล้วนะครับ 2อะไร249 249ผมต้องมานั่งหาไฟล์ เพราะว่าผม ยังไม่ได้เซตไว้นะครับ <coughs> โอ้ ไอ้กู249 249 โอเค 249 เดี๋ยวผมใช้เป็นสโคปนี้แล้วกัน เนาะ โอเค ลองดู What ไอ้คนดูทำไมผมเปิดไม่ได้วะ สักครู่นะครับ โอเคได้ละ ลายกระสุนชัดเจนนะครับ นี่เดี๋ยวผมเดินไปไกลๆหน่อยแล้วกัน เราไม่ได้อัปเดตกันนานก็อัปเดตให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ ดูลายกระสุนนะครับเกาะกลุ่มบังตัวมิดเลยนะคนดู นี่นะครับเห็นปะ เวลาเล่นก็ลากยิงปกติเลยนะครับไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ ทีนี้ผมติดเกมอื่นอยู่นะ เป็นอะไร เดี๋ยวผมเทสเป็น39อะไรกันนะครับ39 39 39 39เดี๋ยวผมตั้งเป็น scope ไปดีอะ เอาเป็น scope โพโลลัน เนาะ ลากเข้า อันนี้ใช้ได้ทั้ง Razer Logitech แล้วก็ใช้ได้ทุกเมาส์นะครับ ไม่โดนแบนนะครับผม ผม save แล้วเดี๋ยวผมลอง run ดู โอเค on ติดละ มา เดี๋ยวลองแบบไม่มาโครให้ดู อันนี้แบบมาโครนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามนะครับลิงก์ซื้อขายอยู่ที่ Discord ด้านล่างนะครับทักมาซื้อขายกันได้เลยเนาะเพราะว่าเรา เริ่มกลับอัพคลิปแล้วผมกำลังเริ่มกลับอัพคลิปนะไม่ต้องห่วง นะครับเดี๋ยวคลิปหลังจากนี้จะลงเรื่อยๆนะครับโอเคฝากติดตามด้วยลิงก์ Discord อยู่ที่ด้านล่างคนดูเจอกันครับ